สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆ ตื่นแต่เช้าเด้พี่น้อง ตื่นแต่เช้า ข้าว ยังทันได้เก็บข้าวอยู่ มื้อนี้ล่ะสิเก็บ พาพี่น้องไปท่งไฮ่ท่งนา ย่างเลาะท่งเลาะท่า เมื่อคืนก็นอนอยู่เถียงนาน้อย <laughs> เขาเอิ้นเถียงนาน้อยนะคะ พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ อากาศดีๆ บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ สะอาด หายใจแบบสะอาด บอกเลย โล่งปอด สดชื่น เลาะท่งเลาะท่าเขาว่า ยามมื้อเช้าตื่นมาก็นึ่งข้าว ดังไฟนึ่งข้าว วิถีชีวิตชาวบ้านเฮาเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งคุณยายขุดกะปู อันนี้นาเจ๊ตังค่ะพี่น้อง <laughs> นาเจ้าของบ่ได้หลาย <laughs> นาคนอื่นหลาย นาเจ้าของก็มีแต่หม่องปลูกเถียงนั่นล่ะ ไปบัดนี้ ตามไปดู ไปดูควายเราสิ ควายสามตัว ขอบคุณยูทูบเบอร์ ขอบคุณยูทูบที่ให้ควายสามตัวในปีนี้นะคะ ซื้อมาสองตัวได้สามตัวเลย ได้อยู่บ่ ขุดกะปูนั่น ได้อยู่บ่ หมดแล้ว ฮะ เอาคือบ่มีฮู ควายน้อยสามตัวพี่น้อง ควายคือเล่นขี้ตมแท้นี่ เออ ย่างมาเลาะอันถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ผูกไว้อยู่บ่ควายนี่ โอ้ ผูกอยู่ ผูกอยู่ เห็นนะ เห็นหลักอยู่ เดี๋ยวสะออนเฟืองเนาะ อยากอัดเฟืองไว้เนาะ เขาบ่มาอัดบ่เนาะ ต้องไปหาไปส่งยายก่อน อุ้ย เฟือง เฟืองตั้งมาหลายเนาะนายเนาะ ได้อยู่บ่ เบิ่งนายลิท่านผู้ชม ใส่คุณยายริ อ้าวพี่น้อง มาเบิ่งเด้อ วิถีชีวิตคุณยายบ้านเฮา เป็นจั่งใดยาย ตื่นเช้ามา อากาศสดชื่นอยู่บ่ โอ้ ได้หลายโตแท้นี่
10 กว่าโต
โอ้ โอ้ย ได้กินหลายมื้อได้นี่
มันบ่ค่อยมีฮู
ฮะ หาฮูบ่เห็นบ่
หาฮูบ่เห็น หาเห็นฮูก็ขุดได้อยู่
มันก็บ่ได้เลิกกระดอนเนาะนาย
ตาบ่ดี ว่าง่ายไป ตาบ่ดี
ไปหาหม่องใกล้ๆ น้ำพู้น ไปหาหม่องใกล้ๆ น้ำจะเห็น นายพูนได้อยู่บ่ ยายพูนบ่ เจ้าก็แข็งแรงเนาะ ฮะ ฮูหยังซั่นอันนี้ อันนี้แม่นกะปูอยู่บ่นี่ เออ มันอยู่คันแทนาเนาะ เออ แม่นอยู่ดอกหวา โอ้ คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วก็ 74 ปีท่านผู้ชม ยังหา โอ้ย เม็ดข้าว
ปูได้อยู่
ข้าวหลายๆ นี่แถวนี้มีบ่นี่ คือเห็นเป็นขุยนี่ นี่เห็นขุยๆ
แม่นอยู่ดอก
นี่นะ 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 นายลิ
แม่น
นี่ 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 นี่
เออ
เออ นี่หั่นล่ะ โอ้ พีๆ อันนั้นก็หลาย พีๆ
โอ้ แม่นแม่น
หลายหลาย บ่เป็นหยัง
แม่ก็อยาก แม่ก็อยาก
แม่บ่ทันได้มาเด้
ไปไส ทันได้มาไปไส
แม่น กำลังรอเบิ่งคุณยายลิขุดกะปู เป็นจั่งใดนาย
ฮะ
ตาบ่ค่อยดีบ่
ตาบ่ดีบ่
เจ้าคือเก่งที่ขุดกะปูได้
แต่ว่ามีแฮงขุดอยู่
มันขุดไปมันก็เพลินๆ เนาะนายลิเนาะ
เออ
สมัยตะกี้หมู่ข้อยก็จั่งซี้แหล้วเนาะ คิดฮอดอดีตจั่งซี้แหละ ซั่นว่า
เอาขุดลงไปมันก็อ่อนไป
เอ๊ะ นั่นๆๆ พุ่นน่ะ เห็นแล้ว พี่ๆๆ นั่นน่ะ เออ
ตัวนี้ ตัวนี้
เอามีจักโต โตสองโต
เป็นหูซ้อนอยู่มา
ใส่ถุงเอา บ่ได้ใส่ของเนาะ
เออ ใส่ถุงเอา
มันจะนั่นง่ายบ่
ถุงมันก็ มันก็ตะกร้า
มีจักโต สมัยตะกี้ข้อยอันหาเขียด โอ้ย คักแต่เด้อ มีอยู่บ่ ว่าคือมีหลายโตแท้ บางเทื่อมีจักโต อันนี้นะ โอ้ จ้า มีบ่หั่นน่ะ ฮะ เอ๊ะ จังซี่
ปูแม่
โอ้ กะปูแม่บ่อันนี้ แม่ ไม่ มันก็มันแล้วเนาะ ได้การ ได้การค่ะท่านผู้ชม วิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะ นายลิ กินอาหารแบบนี้แหละเนาะ ป่นกะปูแซ่บแท้เด้อ
โอ้ย กินกับผักกาดน้อย
เนาะ ผักกาด เขาบ่ทันได้ปลูกผักอยู่เดี๋ยวนี้ โอ้ หว่านจะเอาไสหว่าน บ่มีหม่องอันนั้นหม่องเฮ็ดเนาะ บ่แม่น เขาบ่ทันได้เฮ็ดแปลงเฮ็ดหยังอยู่
โอ้ ให้ได้น้ำ มันบ่ออกไกล
น้ำบ่อึดแล้วน้ำ เรื่องน้ำดงน้ำใดก็บ่อึดเนาะ
เออ หว่านเลาะหิมเลาะแคมมันนะ กลางเครื่องมันก็ไว้ทะยางทะละเลียน เฮ็ดแปลงน้อยๆ ยาวๆ ไปนำแคมมันน่ะ
แม่นอยู่ ก็ไคอยู่ว่าเขาเฮ็ดก็ได้กินแล้ว มันบ่มีไก่
แม่น บ่มีไก่
เฮ็ดแต่ใด แต่ว่าดินมันแข็งแต่ได้นาย เฮาเฮ็ดแล้ว เฮาเฮ็ดแปลง เฮาต้องเอาดินไปผสม
โอ้
มันดินแข็งมากเลย
แต่ว่า
มันดินแก่น
เฮาหว่านไป เฮาก็หดไป มันก็อ่อนเนาะ
จ้า
มันหายากอะตอนเฮาเฮ็ดนี่ ยากตอนเฮาขุดนี่ ตอนเฮาขุดแปลง
เออ แม่นอยู่ แม่นอยู่ คันเฮาหดไปมันก็อ่อน เจ้าคือเก่งแต่ขุดกะปูได้ให้
ได้อยู่
แต่พออีแม่ว่าอัน ได้กินกะปูย้อนนายลี่แล้ว
แต่ละปี
หาก่อนเอาไว้ แม่นอยู่บ่
แม่น
นี่เจ้าคือคัก
นี่คือตัวแม่
ปาดเนาะ มันเด้เนาะนายลิเนาะ มันเด้เนาะนายลิเนาะ โอ้ แซ่บเด้อนานี่ ป่นกะปูกินกับอัน
แกะออกมาเหลือง
ผักกาดแน่ ไอ้ผักกาดหินแน่ แล้วก็อันนั้นแน่
พอละได้ 20
โอ้
ตอนนั้นลินั่งอยู่ฮ่มเหมือนนั้น นับเบิ่ง
ฮะ
17 ตัว
บ่
18 19 20 นะ
ปา
เอาอย่างสองนะ
ขุดหมดมื้อยังฮอด 100 อยู่อันนี้
บ่ไหวแล้ว
ค่ะ ขุดแป๊บเดียวได้อีกแหละ
แห้งคนเหนือมีขุดอยู่
เนาะ
บ่แม่นว่าเมื่อย
นี่สิไปใส่อีกแล้วบัดนี้ ควายน้อย ควายน้อย อื้อหือ ตัวนี้ เนี่ย สิพาเดียวไปไส อย่าไปทุกทีปใด เออ มา ขนยาวๆ นี่ ขนคือยาวดีจัง ตัวนี้ขนยาวๆ ใหญ่ไวขนาดเลย โตไวมาก สิขายก็เสียดาย สองไอ้น้องไปทั่วทีปทั่วแดนเด้อ ไปทั่วทีปทั่วแดนเด้อ โอ้ย อากาศคือหนาวแท้นะ หนาว หนาว หนาว
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ มื้อนี้แอดมินก็ถ่ายวิถีชีวิตแบบชาวบ้านให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะ ผู้ใดอยู่กรุงเทพฯ ก็อาจจะคิดฮอดบ้านนะคะ ตอนนี้ก็เป็นฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนะคะท่านผู้ชม ข้าวก็บ่เป็นราคาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาก็เก็บไว้กินนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปวิถีชีวิตชาวบ้านนะคะท่านผู้ชม อยู่แบบบ้านๆ บ้านนอกเฮานะคะ ตอนนี้กำลังเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ จงมีแต่สุขภาพดี ร่ำรวยเงินทองนะคะ ก็ขอให้มีโชคเฮงๆ หมานๆ รวยๆ เด้อพี่น้องนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้นำเด้อพี่น้อง ถ้าเกิดมีคลิปแบบวิถีชาวบ้านนะคะ ผู้ใดอยากให้ถ่ายหยังกะทักทายคอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจั่งใดเจ๊ตังขอไปเก็บข้าวก่อน เก็บข้าวให้แล้วก่อนนะคะ ตากข้าวแห้งแล้วนะคะ สิเก็บข้าวขึ้นยุ้งฉางนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
เอามันตากอันขยายลานไปเนาะ บ่ได้น้อยได้ หลายกว่าคู่ปีเขาว่า